สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆ อภินันทนาการ เราขอนำเสนอเหรียญเงินขัดเงา พื้นหลังจะเงาๆนะครับ แล้วก็พ่นทรายด้วยสีเทา เป็นเหรียญ WIPO ไวโป้ในหลวงร.9 นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาใจคนดู YouTube ช่องผม ผมจะขยายให้ดูชัดๆทีละเหรียญนะครับเพื่อนๆ ขยายสุดเลยครับ ขอบเหรียญด้านนอกพ่นด้วยทรายสีเทา ขอบเหรียญด้านในเป็นสีกระจก แล้วก็มีตัวหนังสือพ่นทราย แล้วก็สีเทาๆตรงกลมๆเนี่ยก็จะเป็นพ่นทราย แล้วก็พระพักตร์ในหลวงนะครับ ก็จะเป็นสีออกขัดเงา จึงทำให้เหรียญเนี่ยโดดเด่น เพราะส่วนใหญ่เหรียญเงินขัดเงาเนี่ย องค์พระราชาหรือองค์พระราชินีที่เอามาลงภาพไว้จะต้องพ่นทราย แต่มีเหรียญนี้เหรียญเดียวเป็นเหรียญไวโป้ WIPO ที่ตรงกลางพระพักตร์ในหลวงไม่ได้พ่นทรายสีเทา แต่กลับเป็นความมันวาวสวยๆ แล้วก็มีวงกลมเป็นสีเทาพ่นทรายแทนนะครับ อ่ะ ผมจะให้มาดูตรงนี้ต่อครับเพื่อนๆ แน่ ขยายให้เพื่อนๆดู เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ อันนี้คือรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญา พุทธศักราชปี พ.ศ. 2551 รู้สึกถึงภาพเหรียญที่วางบนมือเรา น้ำหนักมือถือมันทำให้ภาพเหรียญโลหะเนี่ยดูหนักสมจริง แล้วเหมือนเป็นเหรียญเราจริงๆเลยเพื่อนๆวางอยู่บนมือเรา ยิ่งถ้าเราปิดไฟในห้องนอนแล้วเราก็พลิกเหรียญซ้ายมาดูนะครับ เนาะ แล้วก็ไงพลิกเหรียญขวามาดูนะครับ มันสมจริงมากๆ เราสามารถบังคับเหรียญได้ เราสามารถควบคุมเหรียญดูเหรียญได้นะครับ บนมือของเราด้วยน้ำหนักที่สมจริงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เมื่อผมโหลดคลิปเหรียญที่หายากกว่าเดิม เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม และแพงกว่าเดิม มันจะขึ้นไปแจ้งเตือนในช่อง YouTube ตรงกระดิ่งของเพื่อนๆ ทันทีแบบวิต่อวิแบบเรียลไทม์นะครับ เพื่อนๆสามารถอัปเดตพบเหรียญเก่าเหรียญโบราณใหม่ๆ ได้ทันทีที่ผมโหลดเสร็จปุ๊บ ไปเตือนที่กระดิ่ง YouTube เพื่อนปั๊บเลยนะครับ อ่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่เหรียญหน้าหายากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะเพื่อนๆ ไปละครับ